โชเฟอร์สิบล้อแสบ ลอบดูดน้ำมันขาย หาเงินเปย์นักร้องสาวและใช้หนี้พนัน ตำรวจนำกำลังร่วมจับกุมนายเดชาวงศ์พัฒน์อายุ 31 ปี ตามหมายจับของศาลจังหวัดสระบุรี ข้อหาลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง หรืออยู่ในครอบครองของนายจ้าง ได้ที่อู่สิบล้อในพื้นที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สืบเนื่องจากเมื่อช่วงปี 2560 ถึง 2562 นายเดชาซึ่งมีอาชีพเป็นคนขับรถสิบล้อให้กับบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ตามปกติทางบริษัทจะมอบหมายให้นายเดชานำรถไปรับขนส่งสินค้าที่จังหวัดสระบุรีอยู่เป็นประจำ ปรากฏว่าระหว่างนั้นนายเดชากลับไปติดการพนันออนไลน์ พร้อมๆกลับยังไปติดนักร้องของร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีอีกด้วย ต่อมาด้วยเรื่องพนันและนักร้องทำให้นายเดชาเกิดปัญหาการเงิน จึงได้แอบลักดูดน้ำมันจากรถที่ตนขับอยู่ไปขายให้กับร้านรับซื้อน้ำมันเถื่อนริมถนนมิตรภาพ เพื่อนำเงินที่ได้ไปใช้หนี้พนันและแจกทิปนักร้องที่ตนเองติดพันอยู่ โดยปกตินายจ้างจะกำหนดให้นายเดชาจะต้องเติมน้ำมันทุกเช้าก่อนออกไปวิ่งรับสินค้าครั้งละ 120 ลิตร แต่นายเดชากลับไปเติมน้ำมันครั้งละ 250 ลิตร หลังจากที่ส่งสินค้าเสร็จแล้วก็จะนำรถไปลักดูดน้ำมันขายครั้งละ 100 ถึง 150 ลิตร ก่อนนำไปขายลิตรละ 10 บาท ทำให้มีรายได้วันละ 1,000 ถึง 1,500 บาททุกวัน ซึ่งทำมาประมาณ 2 ปี ความเสียหายประมาณไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท ต่อมานายจ้างเกิดความสงสัย เนื่องจากปั๊มน้ำมันที่นายเดชานำรถไปเติม เรียกเก็บค่าน้ำมันแพงกว่ายอดที่ตนกำหนดไว้ให้เติม จึงได้ตรวจสอบจนรู้ว่านายเดชาแอบดูดน้ำมันไปขาย จึงเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านหม้อจังหวัดสระบุรี ก่อนที่จะตามจับกุมตัวได้ดังกล่าว จากการสอบสวน นายเดชาให้การรับสารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะตนติดหนี้พนันออนไลน์ และยังไปติดนักร้องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอีกด้วย จึงวางแผนดูดน้ำมันไปขาย เพื่อนำเงินไปใช้หนี้การพนันออนไลน์ และออกเที่ยวเตร่ตามร้านอาหาร ภายหลังการสอบสวนจึงส่งตัวให้สภ.บ้านหม้อดำเนินคดีต่อไป